สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็ได้เข้ามาดึกนิดหนึ่งนะครับ ก็จะได้เอาสูตรใหม่นี้นะครับ สูตรใหม่เด่นล่างสองตัวมาหนึ่งตัวนะครับ เป็นอย่างน้อยนะครับนะครับ เป็นสูตรใหม่นะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลก็ เข้ามาประมาณกี่งวดนะครับ ก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดงวดนะครับ ก็หลุดไปสองงวดนะครับ แล้วก็งวดหลังมานี้ข้าวผมก็จะเอามาให้ลุ้นมาให้เป็นแนวทางกันนะครับ สูตรนี้ก็ยังไม่ได้ ออกคลิปมาก่อนนะครับ เพิ่งจะมาเป็นคลิปแรกนะครับ สูตรนี้นะครับ พอดีเขา งวดก่อนๆมาก็หลุดไปสองงวด ผมก็เลย ไม่เอามาให้เป็นแนวทางนะครับ ก็พอดีหลังมาสองงวดนี้เขาก็ มาเข้านะครับ ส่วนมากจะเข้าหลักหน่วยนะครับท่านผู้ชมนะครับ เข้ามาหลักหน่วยก็พอดี ตั้งแต่งวดแรกก็ นะครับ สามหนึ่งก็มาเลขหนึ่งนะครับ ก็มาเข้าอยู่ที่หลักหน่วยหมดเลยนะครับ ก็เรามาลุ้นกันต่อนะครับ ว่าสูตรนี้จะเดินหน้าเข้าต่อหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมเช็คดูว่างวดแรกหนึ่ง สองแล้วก็สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด งวดนี้ก็จะเป็นงวดที่เก้านะครับ ว่าเขาจะได้เด่นตัวไหนบ้างนะครับ ก็ลองมาดูครับ งวดแรกนะครับ ก็ได้หนึ่งกับสี่นะครับ ได้หนึ่งกับสี่ ผลลัพธ์สองตัวก็ออกอยู่ที่สามหนึ่งนะครับ เลขหนึ่งก็มาติดอยู่ที่หลักหน่วยนะครับ ภายในงวดนี้นะครับ ก็ถือว่าผ่านเป็นงวดแรกนะครับ สูตรนี้นะครับ ก็ยังไม่เคยออกคลิปมาก่อนนะครับ สูตรนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นงวดแรกนะครับท่านผู้ชม งวดแรกก็คือเข้าหลักหน่วยนะครับ ส่วนมากจะมาหลักหน่วยนะครับท่านผู้ชม นะครับ แล้วก็มา งวดที่สองนะครับ ก็ได้เก้ากับสอง ผลก็ออกอยู่ที่แปดเก้านะครับ งวดนี้ก็เลขเก้า ก็มาติดอยู่ที่หลักหน่วยนะครับ ภายในงวดนี้นะครับ ก็ถือว่าผ่านเป็นงวดที่สองนะครับ ก็ผ่านเป็นงวดที่สองนะครับ ก็มาเข้าอยู่ที่หลักหน่วยนะครับ เลขเก้างวดนี้นะครับ ก็ถัดมานะครับ ถัดมาก็งวดที่สามได้หนึ่งกับสี่นะครับ ผลสองตัวล่างรัฐบาลงวดนี้ก็ออกอยู่ที่สองหนึ่งนะครับ เลขหนึ่งก็มาติดอยู่ที่หลักหน่วยนะครับ ภายในงวดนี้นะครับ ก็มาเข้าอยู่ที่หลักหน่วยอีกนะครับ เป็นงวดที่สามนะครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับ ผ่านเป็นงวดที่สามนะครับ นะครับ แล้วถัดมานะครับ ถัดมา ก็จะเป็นงวดที่สี่นะครับ งวดที่สี่นะครับ ก็ตามสูตรก็ได้หกกับเก้านะครับ ผลลัพธ์สองตัวล่างรัฐบาลงวดนี้ก็ออกอยู่ที่สี่หกนะครับ เลขหกก็มาเข้าอยู่ที่หลักหน่วยล่างนะครับ ภายในงวดนี้นะครับ นะครับ ก็ถือว่าผ่านเป็นงวดที่สี่นะครับ แล้วงวดที่ห้านะครับงวดที่ห้า ตามสูตรได้สี่กับเจ็ดนะครับผลสองตัวล่างรัฐบาลงวดนี้ออกอยู่ที่สองแปดนะครับ สองแปดไม่ได้อยู่ใน สูตรนี้เลยนะครับ สูตรก็ได้สี่กับเจ็ดพอดีผลลัพธ์ออกสองแปดนะครับเลขสองกับเลขแปดไม่มีก็ถือว่าหลุดนะครับเห็นไหมครับ เป็นงวดที่ห้าหลุดไปนะครับ แล้วงวดที่หกนะครับได้ศูนย์กับสามผลสองตัวล่างรัฐบาลก็ออกอยู่ที่ เก้าสี่นะครับเก้ากับสี่ก็ไม่ได้อยู่ในสูตรนะครับก็ถือว่าหลุดเป็นงวดที่สองนะครับ ก็หลุดไปนะครับก็งวดที่เจ็ดนะครับงวดที่เจ็ดก็ได้ สี่กับเจ็ดนะครับผลลัพธ์สองตัวล่างรัฐบาลงวดนี้ก็ออกอยู่ที่สามเจ็ดนะครับเลขเจ็ดก็มาติดอยู่ที่หลักหน่วยภายในงวดนี้นะครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับผ่านเป็นงวดที่เจ็ดนะครับ ก็แปดงวดหลุดไปสองงวดนะครับก็เข้ามานะครับเริ่มเข้ามานะครับ งวดที่เจ็ดก็เริ่มเข้ามาเป็นหลักหน่วยเหมือนเดิมนะครับเห็นไหมครับส่วนมากจะเข้าอยู่ที่หลักหน่วย แล้วงวดที่แปดนะครับได้หกกับเก้าผลลัพธ์สองตัวก็ออกอยู่ที่ห้าเก้าที่ผ่านมานะครับ ก็เลขเก้าก็มาติดอยู่ที่หลักหน่วยนะครับก็ถือว่าผ่านนะครับเป็นงวดที่แปดนะครับ ผ่านเป็นงวดที่แปดนะครับก็ถือว่าผ่านนะครับ ครับ แล้วงวดที่เก้าจะได้ตัวไหนกันส่วนมากสูตรนี้จะมาแต่หลักหน่วยนะครับสองตัวมาหนึ่งตัวนะครับส่วนมากจะเข้าหลักหน่วยครับหลุดไปสองงวดนะครับแปดงวดนะครับ แล้วงวด หลังสองงวดนี้ก็เริ่มเข้าผมก็จะเอามาให้เป็นแนวทางนะครับสูตรนี้นะครับ ก็เป็น คลิปแรกนะครับสูตรนี้ของสูตรนี้นะครับเอามาให้เป็นแนวทางนะครับ เริ่มเข้านะครับ ทั้งหมดทั้งมวลก็แปดงวดหลุดไปสองงวดนะครับ หลังมาก็เข้าติดต่อกันสองงวดงวดที่เจ็ดงวดที่แปดนะครับก็มาหลักหน่วยนะครับแล้วงวดที่เก้านะครับงวดที่เก้าจะมาตัวไหนกันนะครับ ก่อนอื่นก็ ก่อนอื่นก็มาฟังคำเตือนก่อนนะครับคำเตือนเนื้อหาวิดีโอนี้เป็นการคำนวณ ตัวเลขย้อนหลังเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก็มาลุ้นดูนะครับว่าสูตรนี้จะเดินหน้าต่อหรือเปล่านะครับเป็นงวดที่เก้านะครับ ทั้งหมดทั้งมวลก็แปดงวดหลุดไปสองงวดนะครับ ท่านไหนชื่นชอบก็ลองไปติดดูท่านไหนไม่ชอบก็ขอให้เลื่อนผ่านกันไปนะครับ ครับ ก็อยู่ที่ตัวท่านนะครับที่จะนำตัวเลขหรือว่าสูตรนี้ไปใช้นะครับ ก็ก่อนจะนำไปใช้ก็โปรดพิจารณาให้รอบด้านด้วยนะครับ ก็เรามาดูครับว่าสูตรนี้จะได้ตัวไหนกันเป็นงวดที่เก้านะครับผมจะใช้ตำแหน่งไหนมาคิดคำนวณให้นะครับ ก็จะใช้ตำแหน่งนี้เลยนะครับ ใช้ตำแหน่งนี้เลยนะครับมาคิดคำนวณให้นะครับ ครับ ก็ใช้หลักแสนนะครับของรางวัลที่หนึ่งนะครับก็จะมี เจ็ด หนึ่งแล้วก็แปดแล้วก็หก หก ห้านะครับ แล้วก็ ห้า เก้านะครับสองตัวล่างรัฐบาลออกห้า เก้าใช่ไหมครับ ก็จะใช้ตำแหน่งเดียวกันนะครับมาคิดคำนวณให้ นะครับเพื่อมาเป็นแนวทางให้กับ เพื่อนๆและ สมาชิกทุกๆท่านนะครับ นะครับ ก็ใช้ตำแหน่งเดียวกันเลยครับว่างวดนี้จะได้ตัวไหนกันนะครับ อื่นใดก็ฝาก เพื่อนๆและสมาชิกทุกๆท่านนะครับชื่นชอบวิธีคิดวิธีคำนวณก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ นะครับ ก็มาคิดคำนวณพร้อมกันเลยครับว่า งวดนี้จะได้ตัวไหนกันก็เจ็ดบวกห้านะครับเจ็ดบวกห้าก็จะได้สิบสองนะครับ สิบสองก็ใช้เลขสองมาคือหลักหน่วยนะครับ ก็คือเลขสอง สองบวกเก้าก็จะได้สิบเอ็ดก็ใช้เลขหนึ่งมาก็คือได้เลขหนึ่งนะครับ หนึ่งเป็นตัวเด่นตัวแรกนะครับท่านผู้ชม หนึ่งแล้วก็บวกสามคงที่นะครับจะบวกสามคงที่นะครับ บวกสามคงที่ สามคงที่สามคงที่นะครับ หนึ่งบวกสามก็จะได้สี่นะครับก็ได้เลขสี่นะครับงวดนี้ สูตรนี้ได้สองตัวนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็หลุดไปสองงวดนะครับเห็นไหมครับ ผลก็ออกที่สองแปดก็หลุดไป ออกที่เก้าสี่ก็หลุดไปสูตรนะครับสูตรก็หลุดไป หลังมาสองงวดนี้ก็เข้ามาผมก็เอามาเลยเอามาให้เป็นแนวทางกันต่อนะครับวันนี้ก็ได้หนึ่งกับสี่นะครับได้หนึ่งกับสี่นะครับว่าจะมาตัวไหนกันนะครับ ได้หนึ่งกับสี่ผมก็จะมาวางไว้ตรงนี้ให้นะครับ ระหว่างหนึ่งกับสี่นี้จะเดินหน้าต่อหรือเปล่านะครับ หนึ่งแล้วก็สี่นะครับ ครับ แปดงวดที่ผ่านมาหลุดไปสองงวดนะครับหลังมางวดที่เจ็ดงวดที่แปดก็เดินหน้าเข้าหลักหน่วยนะครับแล้วงวดนี้จะมาตัวไหนกันนะครับเลขระหว่างเลขหนึ่งและเลขสี่นะครับนี่เป็นเลขหนึ่งนะครับท่านผู้ชม เป็นเลขหนึ่งนะครับ ก็ ก็ก่อนอื่นก็มาพูดคุยกันอีกทีนะครับก็ ท่านผู้ชมถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจทางช่องนี้นะครับ เพื่อจะได้มีคลิปใหม่ๆออกมา หรือว่าสูตรใหม่ๆออกมาก็จะได้ ชมกันนะครับหรือว่ามาให้เป็นแนวทางกันอย่างต่อเนื่องนะครับสูตรทุกสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับ ท่านผู้ชมที่ได้เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ก็จะได้ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับที่ได้กดติดตามไว้ให้ นะครับ ท่านท่านไหน กดไลค์กดแชร์นะครับกดแชร์ก็ขอให้ ท่านถูกรางวัล ทุกๆงวดนะครับถ้าได้กด แชร์ออกไปนะครับเพื่อจะได้ ให้เพื่อนๆและท่านผู้ชมท่านอื่นได้ ได้เห็นนะครับ ก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับก็คลิปนี้ก็น่าจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ เด่นก็มีหนึ่งกับสี่นะครับงวดที่เก้านะครับว่าจะมาตัวไหนกันนะครับ จะมาหลักหน่วยหรือว่าจะมาหลักสิบนะครับก็ลองมาติดตาม มาลุ้นกันภายในงวดวันที่สิบหกตุลาหกเจ็ดนี้นะครับท่านไหนชื่นชอบก็ลองไปติดดูนะครับท่านไหนไม่ชอบก็เลื่อนผ่านกันไปนะครับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับขอให้โชคดีทุกๆท่านนะครับ